สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการออกกำลังกาย Challenge 30 วันของเรา เพื่อที่จะลดในส่วนของเอวและเพิ่มก้นให้กระชับให้ดูเป็นเชฟแบบ รูปหัวใจกันนะคะ ท่านี้นะคะจุดโฟกัสก็คือเราจะต้องเกร็งท้องให้เยอะนะคะ คือการดึงสะดือเข้าไปหาสันหลังนั่นเองนะคะ ตอนที่เรากางขาออกนะคะ พยายามกางออกให้ได้ 90 องศานะคะ จะมีประโยชน์มากๆเลย อันนี้จริงก็ต้องค่อยๆทำนะคะ ไม่ต้องเร็วมากนะคะ ใช้โฟกัส ซะส่วนใหญ่นะคะ การเล่นบอดี้เวทเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องทำเร็วเลย แต่บางทีเราก็ตื่นเต้นนะอัดคลิปไปด้วยทำไปด้วยก็เลยทำเร็วบ้างนะ และเวลาที่เรา เตะขาขึ้นด้านบนนะคะ ไม่ต้องเตะสูงมากนะคะ เอาแค่พอประมาณนะคะ ถ้าเกิดเราเตะสูงเนี่ย มันจะทำให้ไปกดหลังล่างนะคะหลังล่างเราจะบาดเจ็บได้ แล้วทุกๆครั้งที่ทำ นะคะ เกร็งท้องให้เยอะค่ะ คือการดึงสะดือเข้าหาสันหลังนะคะ ช่วงบนเนี่ยขยับน้อยที่สุดนะคะ พยายามโฟกัสทำช้าๆค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะ ซ้ายขวาสลับกัน ข้างละ 12-15 ครั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจับเวลาก็ข้างละ 45 วินาทีก็ได้ค่ะ ท่าที่2แล้วนะคะ ท่านี้ก็คล้ายๆท่าแรกนะคะ แต่เป็นการเพาส์ขึ้นข้างบนนะคะ ท่านี้จะต้องเกร็งท้องเหมือนเดิมค่ะ เกร็งตัวนะคะ ส่วนที่เราจะขยับนั่นคือส่วน ตั้งแต่สะโพกด้านล่างเป็นต้นไปนะคะ ช่วงบนนี่คือพยายามนิ่งได้ยิ่งดีเลยค่ะ นับจำนวนครั้งในใจก็ได้นะคะ ข้างละ 15-20 ครั้งนะคะ สำหรับท่านี้พยายามเกร็งท้องเยอะๆนะคะ กดท้องเข้าไปค่ะ หลังจะได้ไม่แอนจะได้ไม่ปวดหลังนะ ตัวพยายามอย่าโยกนะคะ พยายามฟิกตัวเข้าไว้นะคะ ขยับแต่เฉพาะช่วงขานะ มาถึงท่าที่3กันแล้ว ท่านี้ก็เป็นท่าหนึ่งที่เรา ชอบเล่นนะคะ มันสนุกดี ท่านี้คล้ายๆท่า High Plank นะคะ ก็ ตอนที่ดึงขาเข้ามาเนี่ยค่ะ ก็เกร็งท้องเกร็งลำตัวนะคะ ให้ลำตัวเนี่ย เคลื่อนไหวให้น้อยที่สุดนะคะ ส่วนที่จะเคลื่อนไหวก็คือส่วนที่จะเป็นสะโพกขึ้นไปนะคะ เตะขาขึ้นไป แต่ว่าไม่ต้องถึงขนาดเตะสูงมากนะคะ จะทำให้โดนหลังล่างเยอะกว่า ค่อย เตะขึ้นไปพอประมาณนะคะ ให้โดนก้นนะคะ สลับทำซ้ายและขวานะคะ เย่มาถึงท่าที่4แล้ว ท่านี้นะคะ เกร็ง ท้องเหมือนเดิมค่ะ ลำตัวช่วงบนเนี่ยเคลื่อนไหวให้น้อยที่สุด ขาตั้งแต่ สะโพกลงไปนะคะ ทำขาเป็นวงกลมนะคะ ท่านี้ ค่อยๆหมุนนะคะ ไม่ต้องทำเร็วค่ะ ทำข้างขวาแล้วก็เปลี่ยนมาทำข้างซ้ายต่อนะคะ ทำซ้ายขวาสลับกันไปนะ แต่ในแต่ละท่า มาถึงท่าที่5แล้วนะคะ ได้ครึ่งทางแล้วสู้ๆกันต่อ ท่านี้นะคะเหมือนเดิมก็คือเกร็งท้องเยอะๆค่ะ กดสะดือเข้าไปนะคะ ที่เน้นมากๆนี่คือถ้าเกิดว่าเราไม่เกร็งท้องเนี่ย มันจะทำให้เราปวดหลังล่างเวลาเราที่ออกกำลังกายเสร็จนะคะ ช่วงที่เราเน้นนี่คือช่วง ก้นนะคะ พยายามที่จะฟิกส่วนบนเนี่ยให้นิ่งที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ทำซ้ายขวานะคะ ข้างละ 12-15 ครั้งนะคะ สำหรับเราถ้าเกิดว่าใครทำได้เยอะกว่านี้ถึง 20 ครั้งก็ได้ค่ะ ท่าที่6แล้ว ท่านี้นะคะจะเน้นในส่วนของเอวกันบ้างแล้วนะ ท่านี้เป็นอีกหนึ่งท่าที่ชอบทำมากๆเลย ท่านี้ทำเหมือนคล้ายๆ side plank นะคะ แต่ว่าแบบวางเข่าแล้วก็ ใช้ แขนกับขาเนี่ยค่ะ งอเข้าหากันนะคะ ค่อยๆทำนะคะ ไม่ต้องทำเร็วหรือว่า ทำแรงนะคะ ให้ข้อศอกเนี่ยกับเข่า มาชนกันค่ะ เพื่อที่จะได้เอวด้านข้างนั่นเอง ท่านี้ที่เราทำเราจะทำ 12-15 ครั้งนะคะ ต่อข้างนะคะ ในแต่ละท่าที่เราทำเนี่ย เราจะทำทั้งหมดท่าละ 3 เซตนะ มาถึงท่าที่ 7 กันแล้วนะคะ ท่านี้เป็นอีกหนึ่งท่าที่ชอบและคิดว่ามันน่าจะทำให้เรามีเอวที่เล็กขึ้นนั่นเอง ท่า Spider-Man Plank นะคะ ก็คือทำคล้ายๆท่า High Plank ค่ะ แล้วก็ เอาเข่าเนี่ย เอี้ยวตัวมาชนกับศอกนะคะ พยายามทำให้ถึงนะ แล้วก็ช่วงที่เรางอตัวกลับไปอะค่ะ พยายามยืดแขนออกไปนะคะ ให้สุดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมเกร็งท้องเยอะๆนะ ดึงสะดือเข้าเยอะๆค่ะ คือการเกร็งท้อง ท่านี้ทำช้าๆได้นะคะ ไม่ต้องทำเร็วนะคะ ทุกๆท่าที่เป็น body weight เนี่ย เราทำช้าๆได้เลย เพื่อที่จะโฟกัสกล้ามเนื้อให้ถูกจุดนะคะ เราจะได้ประโยชน์มากๆเลย มาถึงท่าที่ 8 แล้ว ท่านี้นะคะ เกร็งท้องเยอะๆนะคะ เกร็งลำตัวเยอะๆ ช่วงนี้จะเป็นในส่วนของต้องการเกร็งในส่วนด้านบนนะคะ ใครที่ไม่สามารถยกขาได้นะคะ วางขาได้เลยนะคะ เวลาหันตัวนะคะ ทั้งซ้ายและขวาพยายามหันให้สุดนะคะ ท่านี้เราจะทำแบบเพาส์สองครั้งนะคะ แล้วค่อยเปลี่ยนซ้ายขวาสลับกันไป มาถึงท่าที่ 9 แล้ว ท่านี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่าที่ชอบนะคะ ท่านี้คือท่าเรนโบว์นะคะ ค่อยๆทำช้าๆได้นะคะ เกร็งท้องเยอะเหมือนเดิมค่ะ คือกดสะดือลงไปนะคะ ถ้าหากเราไม่เกร็งท้องเนี่ย เราจะต้องปวดหลังล่างแน่นอนค่ะ ขานะคะ บิด ซ้ายขวานะคะ สลับกันนะคะ เกร็งท้องเยอะๆนะ ตัวพยายามอย่าเหวี่ยงเยอะนะคะ เหวี่ยงเฉพาะขานะ ซ้ายขวานับ1นะคะ ทำทั้งหมดข้างละ 12-15 ครั้งนะคะ ซ้ายขวาสลับกัน มาถึงท่าที่ 10 กันแล้วนะคะ เฮ้อ ใกล้จะเสร็จแล้ว อดทนอีกนิดนึง ท่านี้นะคะ ยกลำตัวขึ้นไปนะคะ พยายามเกร็งก้นเกร็งขาเยอะๆนะคะ ท่านี้นี่จะได้หลายอย่างเลยแหละ ถ้าเกิดว่าก้นจะหย่อนลงมาเนี่ย พยายามดึงก้นขึ้นไปให้ได้นะคะ เย้ สำเร็จแล้ว ดีใจด้วยนะ สำหรับใครที่ชอบนะคะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ